มาสวัสดีครับ
Do not let me down, operator.
วันนี้เรามามือแข็งกันหน่อย ไม่ได้เล่นหลายวันเลยนะ ไม่ได้อัพ มา เราจะทีมเราจะดันไหวปะวะ มา
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
เฮ้ย ลืม เปลี่ยนกระกระสุนอีกแล้ว ลืมเลย เปลี่ยนไป ใกล้ไป
Our forces are moving to attack Alpha one.
มีใคร อยู่มีใครอยู่อยู่นี้ ข้างบนน้อง ข้างบนครับ ข้างบน โอ้โห ข้างบน เกลียด เกลียดมันกระโดดได้
Allied troops engaging at Objective Alpha.
เอ เอ อยู่ปะวะ เอ เอ น่าอยู่ซ้าย โอ้โห ไม่มีใครบุกเลย ไม่มีใครบุกเลย อู้สไลด์ด้วย อืม อะไรแบบแบบนั่นไงกูว่าแล้ว ออกซ้ายก่อนนะ จี พี เอส ใครยิง จี พี เอส มาเนี่ย ข้างบนครับ
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
ข้างบน แล้ว เอ เอ ไปไหนวะ เอ เอ แตกแล้วเหรอ เฮ้ย ตัวนี้หลุด
We've neutralized Objective Alpha.
เอ เอ ไปไหนเนาะ ข้างบน ยึดได้แล้ว
eighty percent of our troops remain. Continue to push.
โอ้ ข้างบน ข้างบน เฮ้ยชิบหายโดนยึดคืนเหรอวะ อืมมีสองมีสอง มีสองมีสอง สองไร สองไรครับ อืม สองไรจ้าคนเก่งอุ้ยเพื่อนเราโดนลุมมั้ยน่ะ เมื่อกี้ยึดได้แล้วนะดีใจเกอร์เลย เนี่ยยึดได้แล้วเนี่ย
Sector Alpha secure.
นี่
Keep neutralizing all enemy forces.
ยิงไม่ได้ อ๋อ เอ เอ ไกลเกิน
Attack!
นู่นนะ
Keep them out!
ไกลไปว่ะ ยิงไม่ถึง แต่เนี่ยถึงแน่นอนข้างบนครับ เฮ้ยไม่แตกว่ะ ปกติสามนัดจะแตกนะ ข้างบนน้อง ข้างบน ข้างบน ระวังข้างบน
Allied troops launching an assault on objective Bravo one.
รอก่อน
Objective Bravo
จังหวะนี้ต้องรอก่อน
Stay front.
ข้างบนน้อง
Allied troops launching an assault on objective Bravo one.
ตุ้ม ข้างบนน้อง เราต้องเคลียร์เต็นท์เต็นท์เหลืองก่อน ไม่งั้นเพื่อนเข้ามาเอ้ยเพื่อนเข้ามาแล้วนี่ รถถังมาแล้ว ข้างบนน้อง
Objective Bravo one clear.
ข้างบนน้อง โอ้เพื่อนเราน็อกนี่ว่า เล็งใครพนุ่ม ต้องมาออเต็นท์เหลืองก่อนวะ
The enemy has taken objective Bravo two. We just started our offensive. Break through enemy lines.
ข้างบน
Objective Bravo one is under attack.
เฮ้ย ไม่แตกเหรอวะทำไมมันแข็งอย่างวะช่วงนี้ อ๋อตายแล้ว ข้างบนน้อง ข้างบน
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
ระวัง
The enemy is attacking objective Bravo one.
ข้างบนน้อง โอ้โห นี่มันเก็บสองเลยนี่ว่า ได้ยังเนี่ย มันเป็นซอมบี้หรือเปล่าวะเนี่ย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แล้วก็ล่วงไปใหม่ ข้างบนน้อง เหลือใครวะ หลังก็ต้องดู หน้าก็ต้องดัน ข้างบนไม่มีนะ โอ้ ข้างบนน้อง โอ้โห หวานเจี๊ยบ ข้างบนน้อง
Keep up the good fight.
นี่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  เฮ้ย มันหลุดมาได้ไงวะ หามุมก่อน มันหลุดไปได้ไงวะเนี่ย ข้างบนน้อง เฮ้ย มันหลุดไปได้ไงวะเนี่ย สวยละ โอ้หลังก็ต้องดู หน้าก็ต้องดัน เหลือใครวะ เนี่ย หมดแล้วเนี่ย ดู คานแดงนี่ไงมีคานแดงอยู่ เหลี่ยมนะไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะเหลี่ยมกลับ อ่า มันเหลี่ยมไงเราเหลี่ยมใส่มันก่อนไง อืม ข้างบนน้อง ไม่โดนเว้ย อุ้ยเพื่อนเราดันมาได้แล้วนี่หว่า ข้างบนน้อง
Attention! We've lost half our forces.
หลังไม่มีนะ ข้างบนน้อง ข้างบนน้อง เฮ้ยเหมือนเราจะสู้ไม่ไหววะ เราถอยคืนแล้วเนี่ย โอ้โห เจอพี่ใหญ่ว่ะรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะ นี่นี่ ยังอยู่ปะวะ ข้างบนน้อง เล็งอยู่ใช่ไหมล่ะ เขาหลอกเว้ย ข้างบนน้อง
Sector Bravo captured. Eliminate remaining enemy force.
ข้างบนน้อง อืมนี่ไงนี่ อ้าวลวงไปแล้ว เฮ้ยได้วะ แน่ จ้องตาอยู่ใช่ไหมล่ะ อ่าติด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  ทั้งวันอะมึงกูเนี่ย โอ้
Yeah, boy.
sniper เมื่อกี้เราโดน sniper นะเนี่ย ข้างบนน้อง เคลียร์คนว่ะ
Allied troops neutralizing objective Charlie one.
อืม <laughs> ทั้งวันน่ะบอกเลย
Allied troops launching an assault on objective Charlie one. Our strength is high.
นี่ไง
Break enemy lines with full force.
ชิบหายแล้ว เอ้ยเกือบโดนเว้ย อย่าล้อเล่นนะครับ ตุ่มนะครับบอกไว้ก่อน ปล่อยมันลงวะ เพื่อนเราไปแล้ว
Allied troops launching an assault on objective Charlie one.
เราต้องดัน จากข้างหลังเว้ย ดีนะมันโดดลง ถ้ามันไม่โดดลงนี่เราก็เหงาเลยอะ เฮ้ยตรงนี้เคลียร์หมดแล้วว่ะ
Strategic beacon deployed.
ข้างบนน้อง หลบไปไหนอะอยู่ข้างบน
Objective Charlie two clear. One objective left. You're almost there.
ข้างบน
Objective Charlie one secure.
เฮ้ย โอ้โดดได้มันโดดได้โดดได้โดดได้
We've neutralized Objective Charlie one.
ไปไหนไปไหน ไปไหนโดดได้ไหมโดดได้อยู่ไหม
Strategic beacon deployed. Objective Charlie one is ours. Roger that. Artillery barrage incoming. Smoke screen incoming.
Strategic beacon ready to deploy.
The enemy has taken Objective Charlie two. Objective Charlie one is under attack.
อืมด้านหลังไปดีกว่า ข้างบนน้อง
This is their last line of defense.
ข้างบนน้อง
Artillery barrage ready.
Troop source at twenty-five percent. Stay sharp.
ข้างบนน้อง
Victory in sight. They can't hold much longer.
ข้างบน
Enemy objective marked. Regroup and take it down.
โอ้สักนัดเลยโอ้ยบิน ได้บินได้ตัวนี้บินได้
Victory in sight. They can't hold much longer.
ไม่ได้วะ
We have captured an objective. Break through enemy lines or we risk losing. Roger that. Artillery barrage incoming. Victory in sight. They can't hold much longer.
โอ้ต้องเคลียร์ข้างนอกก่อน
Victory in sight. They can't hold much longer.
ข้างบนน้อง
Artillery barrage ready.
โอ้ติดเสา ติดเสา ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
Strategic beacon deployed. Up.
ว้าไม่ทันเว้ย เฮ้ย ไม่ทัน ดันได้แค่นี้ว่ะ ติดเสา เสียดายเนาะ ถ้าไม่มีเสานี่สบายเลยนะ ตานี้ไม่ได้เน้นคิวครับ เน้นช่วยเพื่อน แต่ดันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ แค่ชุดสุดท้ายมัน มัน มันดันไม่ได้ว่ะ คนภาคพื้นเขาดันไม่ได้ โอเคครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะครับ ไปละ